สวัสดีครับนี่เราอยู่กับเจ้าหมาม่วง อ๋ออ๋ออ๋อนี่สั่นเลยวิ่งสั่นแล้วตอนนี้ อ่ามา Pikachu อ่ากับหมาขนปุยของเราครับไง เอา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 เห่ากันใหญ่เลย อ่ากับเมียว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  อ๋อ นี่จะมาดู ซุปเปอร์ฮีโร่เราเต้นครับเอาถอยไปนอนถอยไปก่อนถอยไปก่อน อ่ามีอะไรครับหมู เอา หงายไปแล้วเจ้าหมูวันตัวนี้หนักเกินครับหงายไปแล้ว อ้าวมันไงครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา นี่ เต้นดีมากเลยครับอ้าวลิง โอ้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  อ๋อ ครับโอราบโอราบ อ๋อ โอ้มีจระเข้จระเข้ เน่เน่จระเข้จระเข้จระเข้ จระเข้เดินมาเลยครับ อ๋อกับอีกัวน่าแน่ เอาเอาเดินมาเดินมา อ้าว เอา เน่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  เอามาเอามานี่นี่มา Pikachu ขึ้นแมวเลยครับ อ๋อ อ้าวเหลืออะไรครับซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่างเลยครับ เอ๊ แปลงร่างแล้ว อ้าวเอาทองตัวนี้ครับแน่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  เอาทองวิ่งลุยนะครับเอาทองวิ่งลุยนะครับนี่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  อ่า เอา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  เอา เอาแล้วเต่าทองลุยนะครับเอาเอาลุยไม่ได้แล้วครับ มาลึกเกินตัวนี้เอา เต่าทองเราโอ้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  โอ้แน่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 เอาถูมาแล้วมาครับถูมา อ่าลุยครับลุยหุ่นยนต์นะครับอ่า เอาเอาทองไปวิ่งแล้ว อ่า แน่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 เอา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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย